งานนี้นะครับกระตุกต่อมเผือกความอยากรู้ของใครหลายๆคนนะครับเมื่อทนายเดชาโพสต์ในเพจทนายคลายทุกข์นะครับโดยมีข้อความปริศนาถึงคนในวงการอีกแล้วรอบนี้เลิกกับเมียและเซ็นเช็คค่าเลี้ยงดูเมียเดือนละแสนแต่ตอนนี้อยากขอยกเลิกโดยเพจทนายคลายทุกข์โพสต์ข้อความระบุว่าคนวงการบันเทิงเลิกกับเมียแต่พลาดท่าเซ็นจ่ายค่าเลี้ยงดูเมียเดือนละแสนตอนเมานะครับตอนนี้อยากยกเลิกแฮชแท็กปรึกษาทนายเดและนอกจากนี้นะครับทนายเดชายังคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยว่าช่วงนี้หนุ่มกะลาคงได้พักแล้วจะมีคนดังในวงการบันเทิงอาจจะมาแทนที่เป็นใครเดี๋ยวรู้กันรวมทั้งยังมีคอมเมนต์อีกว่านะครับคดีนี้เป็นอุทาหรณ์ถ้าเราต้องหย่าเมียเราต้องงดดื่มและพบแพทย์ตรวจสติสัมปชัญญะเสียก่อนมิฉะนั้นอาจพลาดเสียทีเซ็นยกสมบัติให้เมียทั้งหมดพร้อมค่าเลี้ยงดูดูหนังดูละครดูข่าวย้อนดูตัวเองด้วยนะครับเอาละครับหลังโพสต์นี้นะครับก็มีข้อความมากมายจากชาวเน็ตนะครับถามว่าคนดังในวงการบันเทิงคนนี้เป็นใครกันก็ต้องรอให้ทนายเดชานะครับออกมาเฉลยนะครับว่าเป็นใครแต่ผมเชื่อว่านะครับอีกไม่นานแน่นอนนะครับเพราะถ้าทนายเดชาออกมาพูดออกมาเปรยแบบนี้แล้วไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวก็มีภาพออกมา